พูดถึงเพชรบูรณ์สิ่งที่น่าสนใจก็ตอนนี้ในเมืองเพชรบูรณ์ของเราก็คือหอโบราณคดี Phetchabun Intrachai ซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็นศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์หลังเก่า แล้วเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้ดำเนินการขอใช้นำมาปรับปรุงเป็นหอโบราณคดี Phetchabun Intrachai เป็นการรวบรวมเรื่องราวของดีของเมืองเพชรบูรณ์ทั้งจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัตถุโบราณ เรื่องของวัฒนธรรมประเพณี เรื่องของสิ่งที่มีค่าของพี่น้องประชาชนที่เก็บไว้อยู่ในบ้านแล้วนำมาบริจาคและนำเสนอให้กับนักศึกษานักท่องเที่ยวและนักเรียนและประชาชนได้ชมครับ นอกจากหอโบราณคดี Phetchabun Intrachai แล้วพูดถึงในเมืองเพชรบูรณ์ก่อน เรายังมีแหล่งเรียนรู้แบบนี้อีก 14 จุดสุดประทับใจ เที่ยวในเมืองเพชรบูรณ์นะครับ หอโบราณคดีเพชรบูรณ์เป็นศูนย์กลางในการบริการนักท่องเที่ยว ก็ในช่วงเกิดวิกฤตการณ์เรื่องโควิด -19 นะครับช่วงเดือนมีนาคม เพชรบูรณ์ได้รับผลกระทบหนักเลย เพราะว่าหนึ่งเป็นเคสที่เกิดขึ้นอันดับต้นๆในประเทศไทยพอหลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์เริ่มคลี่คลาย เราก็ได้ทบทวนว่าเราสมควรพร้อมที่จะเปิด ในการเปิดเนี่ยเราก็เปิดแบบมีมาตรการ อย่างเช่นหนึ่งในเรื่องของการคัดกรองผู้ที่เข้าชมสถานที่หอโบราณคดีของเราเนี่ยหนึ่งก็ต้องมีการมีจุดเจลล้างมือ 2 มีการวัดอุณหภูมินะครับเราก็มีการลงโปรแกรมไทยชนะ แล้วหลังจากนั้นเจ้าที่ของเราที่อยู่ประจำจะต้องทำความสะอาดสถานที่ทุกวันนะครับทุกวัน แล้วก็มีการ จำกัดปริมาณนักท่องเที่ยวที่เข้าชม สำหรับใน การเที่ยวเมืองเพชรบูรณ์นะครับอันดับแรกก็อยากขอเชิญชวนที่หอโบราณคดี Phetchabun Intrachai เนื่องจากเรามีมาตรการมีมาตรฐานในการรองรับนักท่องเที่ยว และที่สำคัญที่สุดหอโบราณคดี Phetchabun Intrachai เราได้รับรางวัล Thailand Tourism Award ระดับทองคำหรือรางวัลกินรีทองคำของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นั่นก็เป็นการการันตีว่าเราได้มาตรฐานของการท่องเที่ยว อันที่2ครับเที่ยวเพชรบูรณ์เสร็จท่านก็สามารถไปชมธรรมชาติที่เขาค้อทับเบิกหรือน้ำหนาว สุดท้ายนี่ครับอยากขอเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับด้วย ความปลอดภัยที่เรารับประกัน แล้วก็รวมถึงเริ่มเข้าสู่ฤดูปลายฝนต้นหนาวเป็นการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ